หาเงิน พันห้าร้อย บาทใน สี่สิบ วินะฮะ เพราะตอนนี้นะฮะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวนะฮะเขามี challenge กินหมด หก ชามภายใน สี่สิบ วินะฮะรับไปเลย ห้าร้อย บาทนะฮะแล้วร้านนี้นะฮะดังมากๆใน TikTok นะฮะคือเขาจะเอาเนื้อลงไปแล้วก็ราดน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะฮะตามด้วยเส้นและตามด้วยน้ำนะบอกเลยว่าดังและน่ากินมากๆ
โดยปั้นจะเป็นคน challenge เป็นคนแรกนะครับโป้งเป็นคนที่สองและพี่บอยเป็นคนที่สามนะครับทั้งหมด พันห้าร้อย บาทมาแล้วครับนี่หกชามของเรากินทั้งหมดหกชามภายในสี่สิบวินะครับกินหมดกินฟรีรับไปอีกห้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้ากินไม่หมดนะครับจริงๆทางร้านเขาจะบอกว่าแค่ร้อยเดียวแต่ว่าผมบอกทางร้านว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเหลี่ยมก็เลยคิดเป็นราคาปกตินะครับกินไม่หมดหกชามนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
สามสองหนึ่งไปครับ สามวิครับหมดชามแรกครับ
สี่ ห้าวิหกวิ
สิบวิครับดีครับดีดีดี สิบห้าวิครับชามที่ห้ายี่สิบหกวิครับเอ้ยชามที่สี่ยี่สิบหกวิ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไอ้ปั้นสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด หมด
งานโคตรหมู
โอ้ยเฮียอะไรทำ
ห้าร้อยกลับบ้าน
โอ้เรียบ
หมดหมด
คนมาดูกันมืดฟ้ามัวดินเลยวันนี้
น่าไหวครับไหว น่าจะไหว
อ่าโอเคมาครับหนึ่งไปครับ
ไม่ต้องกินน้ำโป้งไม่ต้องกินน้ำ
ห้าวิครับ ไปเว้ยป้องไปเว้ย
สิบห้า
สิบห้าวิครับป้อง
โอ้ยสบายไวกว่าไอ้ปั้นอีกอย่างเงี้ย
สบายป้องสบายสบายสบายสิบเก้าห้าปะเนี่ย
สิบแปดสิบเก้า มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยน้อง
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
สบาย ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
คิว
เฮ้ยโอ้โห
สามสิบห้าจุดห้าครับอะไรวะ
<laughs> มา
หนึ่งไปครับพี่บอยมาแล้วเอ้ยเอาว่ะสามวิยอมอ้วนไม่ยอมอดจริงยอมอ้วนไม่ยอมอดจริงสิบวิครับ ทันนะเนี่ยสิบห้าวิครับพี่บอย
ทันทันทัน
ทัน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 
ถ้าไม่แผ่ว
อีกคำเดียว
เก้า สามสิบ สามเอ็ดทัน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 หมดครับไอ้สามแปดเอาว่ะเอาว่ะ
หมด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่มาทำ challenge กันนะ
หวานเจี๊ยบ
ทำได้ไงไม่รู้เก่งยิ่งเป่งเลย สุดยอด
ขอบคุณครับ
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 ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะกินกันต่อมาดูกันว่าเราจะกินได้ทั้งหมดกี่ชามนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือของที่นี่นะฮะคืออร่อยมากนะฮะกินเพลินมากคือน้ำซอสของเขาอ่ะหอมเป็นเอกลักษณ์อ่ะคือกินไม่เบื่อเลยนะฮะหมูเขาจะมีทั้งหมูสดแล้วก็หมูตุ๋นนะฮะมีตับมีลูกชิ้นอร่อยทุกอย่างเลยนอกจากนี้นะของกินอย่างอื่นเขาก็มีเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานนะคือทำอร่อยทุกอย่างเลยมีผัดกะเพรานะฮะมีทอดมันมีลูกชิ้นปิ้งมีหมูปะเต๊ะนะฮะคือทุกอย่างอร่อยหมดนะฮะเราสามคนก็กินกันเพลินมากๆสรุปนะฮะเราก็กินกันไปเล่นๆนะฮะแปดสิบชามนะฮะแล้วยังมีอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะฮะอาหารที่นี่เยอะมาก
ฝากด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวนะครับกับ challenge หกชามภายในสี่สิบวินาทีรับไปเลยห้าร้อยบาทนะครับร้านเขาอยู่ตรงทางเข้าตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ